พระธาตุยาคูเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองโบราณสมัยขอม ปัจจุบันเหลือแต่ซากอิฐปูนดิน ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระธาตุที่บรรจุอัฐิของพระเถระผู้ใหญ่ ที่ชาวเมืองเคารพนับถือ จึงเรียกกันว่าพระธาตุยาคู ยาคู ภาษาอีสานหมายถึง พระสงฆ์ผู้ใหญ่ในวัด และเนื่องด้วยเป็นสถานที่แห่งเดียวในเมืองฟ้าแดดสงยาง ที่ไม่ถูกทำลายโดยเมืองเชียงโสม ซึ่งเป็นฝ่ายชนะสงคราม จึงนับเป็นโบราณสถานที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีฐานว่าแต่ละส่วนถูกสร้างขึ้นในสามสมัย โดยส่วนฐานรูปสี่เหลี่ยม ยอมุม สร้างในสมัยทารวดี ถัดขึ้นมาเป็นส่วนฐานทรงแปดเหลี่ยม สร้างในสมัยอยุธยา ส่วนองค์ระฆังและส่วนยอดสร้างต่อเติมในสมัยรัตนโกสินทร์ รอบๆองค์พระธาตุพบใบเสมาแกะสลักภาพนูนต่ำเรื่องพุทธประวัติ ในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ชาวบ้านจะจัดให้มีงานประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อเป็นการขอฝนและนำความร่มเย็นมาสู่หมู่บ้าน ลักษณะเด่นของพระธาตุยาคู พระธาตุยาคูเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฟ้าแดดสงยาง ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมก่อด้วยอิฐ ปรากฏการก่อสร้างสามสมัยด้วยกันคือ ส่วนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมยอมุม มีบันไดทางขึ้นสี่ทิศ มีปูนปั้นประดับสร้างในสมัยทารวดี ถัดขึ้นมาเป็นรูปแปดเหลี่ยม ยอมุม ไม้สิบสอง ขนาดฐานกว้างสิบเมตร ยาวสิบเมตร ซึ่งสร้างซ้อนทับบนฐานเดิม เป็นรูปเจดีย์ในสมัยอยุธยา ส่วนองค์ระฆังในส่วนยอดสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ สร้างซ้อนกันเป็นลักษณะแบบ สูงจากฐานถึงยอดแปดเมตร รอบๆองค์พระธาตุพบใบเสมาแกะสลักภาพนูนต่ำเรื่องพุทธประวัติ ชาวบ้านเชื่อกันว่า ในองค์พระธาตุบรรจุอัฐิของพระเถระผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ สังเกตได้จากเมื่อเมืองเชียงโสมชนะสงคราม ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองฟ้าแดดแต่ไม่ทำลายพระธาตุยาคู จึงเป็นโบราณสถานที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ประวัติพระธาตุยาคู พระธาตุยาคูเดิมเรียกว่าพระธาตุใหญ่เป็นพระสถูปสมัยธารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า เจดีย์เก่าทรุดโทรมปรักหักพังไปตามกาลเวลาเพราะขาดการทนุบำรุง ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้สร้างเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมก่ออิฐถือปูนซ้อนทับฐานเดิม และในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการสร้างต่อเติมส่วนยอดให้สูงขึ้น อีกจนกระทั่งถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งและบูรณะเจดีย์องค์นี้ รวมทั้งได้จดทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสี่ วันที่ สาม มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และประกาศกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบเก้า ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระธาตุยาคู ตั้งอยู่ที่บ้านเสมา ตำบลหนองแปง ห่างจากตัวจังหวัด สิบเก้า กิโลเมตร ตามเส้นทางหมายเลข สองหนึ่งสี่ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร ถึงอำเภอกมลาไสย เลี้ยวขวาตามทางหลวงหมายเลข สองสามหกเจ็ด ระยะทาง หก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร เมืองฟ้าแดดสูงยาง หรือที่เรียกเพี้ยนเป็นฟ้าแดดสูงยาง บางแห่ง เรียกเมืองเสมา เนื่องจากแผนผังของเมืองมีรูปร่างคล้ายกับใบเสมา เป็นเมืองโบราณที่มีขั้นดินล้อมรอบสองชั้น ความยาวขั้นดินโดยรอบประมาณ ห้า กิโลเมตร คูน้ำจะอยู่ตรงกลางคันดินทั้งสอง จากหลักฐานโบราณคดีที่ค้นพบ ทำให้ทราบว่ามีการอาศัยภายในเมืองมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วได้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในสมัยธารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ดังหลักฐานทางพระพุทธศาสนาที่ปรากฏ โดยทั่วไป ทั้งภายในและนอกเมือง เช่น ใบเสมาหินทรายจำหลักภาพเรื่องชาดกและพุทธประวัติจำนวนมาก บางส่วนเก็บไว้ที่วัดโพชัยเสมาราม ซึ่งอยู่ภายในเมือง บางแห่งอยู่ตำบล บางแห่งอยู่ในตำแหน่งดั้งเดิมที่พบ และบางส่วนก็นำไปเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น นอกจากนั้นยังมีซากศาสนสถานกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ภายในเมืองและนอกเมือง เช่น พระธาตุยาคูและกลุ่มเจดีย์ บริเวณศาสนสถาน ที่โนนวัดสูง โนนฟ้าหยาด และโนนฟ้าแดด กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า